สารภาพตามตรงว่าผมเองก็เพิ่งจะได้รู้ไม่นานว่ามีแมวน้ำที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด 100% อยู่บนโลกนี้ด้วย แถมพวกมันยังอยู่ห่างจากทะเลมากๆ โดยแมวน้ำชนิดนี้ถือเป็นสัตว์ประจำถิ่นที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบไบคาล ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ผมเพิ่งจะพูดถึงในเรื่องก่อนหน้า และคงต้องบอกว่าอาจจะได้แวะเวียนอยู่แถวๆทะเลสาบไบคาล เพราะทะเลสาบแห่งนี้มีสัตว์แปลกๆที่ไม่สามารถพบเจอได้ที่ไหนอีก แต่ตอนนี้ผมขอเล่าเรื่องของแมวน้ำไบคาลให้ฟังกันก่อน ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ แมวน้ำไบคาลคืออะไร แมวน้ำไบคาลหรือที่คนท้องถิ่นเรียกว่าเนอปา มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าปูซาซิบิริกา มันเป็นแมวน้ำที่อยู่ในสกุลปูซา ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 3 ชนิดคือ แมวน้ำไบคาล แมวน้ำแคสเปียน และแมวน้ำวงแหวนอาร์กติก พวกมันทั้งหมดเป็นแมวน้ำไม่มีหู และมีเพียงแมวน้ำไบคาลที่อยู่ในน้ำจืด สำหรับแมวน้ำไบคาลพบได้เฉพาะในทะเลสาบไบคาลที่ไซบีเรียประเทศรัสเซีย มันเป็นหนึ่งในแมวน้ำแท้ที่มีขนาดเล็กที่สุด และยังเป็นชนิดเดียวในโลกที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดอย่างแท้จริง และมันยังเป็นแมวน้ำเพียงไม่กี่ชนิดที่ให้กำเนิดลูกแฝดได้ แมวน้ำไบคาลโตเต็มวัยจะยาวได้ประมาณ 1.1 ถึง 1.4 เมตร และหนักประมาณ 63-70 กิโลกรัม เคยพบตัวยาวที่สุด 1.65 เมตร และหนักประมาณ 130 กิโลกรัม แมวน้ำชนิดนี้จะหนักขึ้น 38-42% ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียเพียงเล็กน้อย โดยปกติแมวน้ำที่โตเต็มวัยลำตัวจะมีสีเทาเข้มบริเวณหลังและมีขนสีเหลืองที่ท้อง หรืออาจกลายเป็นสีน้ำตาล หากเปียกน้ำจะกลายเป็นสีดำ หากเป็นลูกแมวน้ำจะเป็นสีขาวและขนจะนุ่มดุจแพรไหม เมื่อโตขึ้นขนจะค่อยๆเปลี่ยนสีเข้มขึ้น ไม่ค่อยมีรายงานการพบแมวน้ำไบคาลที่เป็นลายจุด แมวน้ำไบคาลมาอยู่ในทะเลสาบได้อย่างไร ก่อนอื่นต้องขอเล่าก่อนว่าทะเลสาบไบคาลเป็นทะเลสาบที่ไม่ธรรมดาสุดๆ ทั้งลึกที่สุด เก่าแก่ที่สุด เป็นน้ำแข็งปีละหลายเดือน กักเก็บน้ำจืดเอาไว้ถึง1 ใน 5 ของโลก และยังไกลจากทะเลนับพันกิโลเมตร ด้วยเหตุนี้จึงเกิดคำถามว่าแมวน้ำไบคาลมาอยู่ในทะเลสาบได้อย่างไร แน่นอนว่าไม่มีใครรู้เรื่องนี้จริงๆ แต่จากโครงสร้างกะโหลกของแมวน้ำไบคาลแสดงให้เห็นว่ามันมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับแมวน้ำแคสเปียน ซึ่งถือเป็นญาติสนิทของมัน นอกจากนี้โครงสร้างทางสันฐานวิทยาก็บ่งชี้ว่าพวกมันสืบเชื้อสายมาจากแมวน้ำวงแหวนอาร์กติก ด้วยเหตุนี้นักวิจัยจึงสันนิษฐานว่าแมวน้ำไบคาลน่าจะว่ายทวนน้ำมาจนถึงทะเลสาบไบคาล หรือบางทีในอดีตทะเลสาบไบคาลอาจจะเคยมีจุดเชื่อมต่อกับทะเล และแมวน้ำไบคาลก็อาศัยอยู่ในทะเลสาบไบคาลเป็นเวลาอย่างน้อย 2 ล้านปีมาแล้ว พวกมันใช้ชีวิตกันอย่างไร โดยปกติแมวน้ำไบคาลถือเป็นสัตว์ที่สันโดษ แต่ก็มีหลายตัวที่รวมตัวกันเพื่อแบ่งช่องทางเข้าถึงทรัพยากร เช่น ในช่วงที่ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งจะมีช่องทางลงน้ำเพียงไม่กี่แห่ง พวกมันก็จะรวมตัวกันอยู่แถวๆนั้น และช่วงที่พวกมันรวมตัวกันมากที่สุดก็คือในฤดูใบไม้ผลิ เป็นเวลาที่พวกมันจะหาอาหารได้มากที่สุด ซึ่งอาจจะมีแมวน้ำมากถึง 500 ตัวอยู่บริเวณนั้น เมื่อถึงฤดูหนาว น้ำในทะเลสาบจะกลายเป็นน้ำแข็ง แมวน้ำไบคาลจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ใต้น้ำแข็ง และจะใช้ช่องว่างอากาศเล็กๆ ที่อยู่ใต้น้ำแข็งเพื่อหายใจ หลังจากนั้นมันจะดำน้ำลึกประมาณ 10-50 เมตรเพื่อหาปลา โดยอาหารหลักของแมวน้ำไบคาลก็คือปลาน้ำมันไบคาล ซึ่งเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นอีกชนิดที่พบได้ในทะเลสาบไบคาล ในเรื่องการดำน้ำ แมวน้ำไบคาลถือเป็นแมวน้ำที่ดำน้ำได้ลึกและอึดกว่าแมวน้ำเกือบทั้งหมด รวมทั้งชนิดที่พบในทะเล เนื่องจากมันมีเลือดมากกว่าแมวน้ำชนิดอื่นมาก จึงสามารถกั้นหายใจได้นานถึง 70 นาที และหากจำเป็นก็จะดำน้ำได้ลึกถึง 400 เมตร สาเหตุที่มันต้องดำได้ลึกขนาดนั้น เพราะว่าปลาน้ำมันไบคาลที่เป็นอาหารหลักของมัน จัดเป็นปลาน้ำจืดที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกที่สุดในโลก แมวน้ำไบคาลเป็นสัตว์ที่กินเยอะ พวกมันที่โตเต็มวัยจะกินปลาประมาณ 3-4 กิโลกรัมต่อวัน ด้วยเหตุนี้จึงถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุทำให้ปลาโอมุลที่อยู่ในทะเลสาบไบคาลต้องลดลงไปมาก ซึ่งไม่เป็นความจริงเลย เพราะจากปลาทั้งหมดที่มันกินเข้าไป เป็นปลาน้ำมันไบคาลมากถึง 90% ความจริงปลาโอมุลลดลงไปเพราะโดนมนุษย์จับขายและแย่งชิงทรัพยากรกับปลาน้ำมันไบคาลไม่ไหวต่างหาก และแมวน้ำไบคาลอาจเป็นแมวน้ำชนิดเดียวที่สามารถกินอาหารด้วยการกรอง หรือก็คือมันสามารถรวบรวมและกินสัตว์จำพวกแคสเซเชียนจำนวนมากขณะที่ว่ายน้ำได้ ซึ่งถือว่าพิเศษมากๆ ประชากรของพวกมันในตอนนี้เป็นเช่นไร คงต้องบอกว่าจำนวนประชากรของแมวน้ำไบคาลค่อนข้างเยอะ พวกมันมีอยู่ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 ตัว ซึ่งถือว่าเต็มความจุที่ทะเลสาบแห่งนี้จะรับไหว เพราะหากมีมากกว่านี้ แมวน้ำชนิดนี้อาจจะกลายเป็นภัยคุกคามกับสายพันธุ์อื่น และเพราะใต้น้ำของทะเลสาบแห่งนี้ไม่มีสัตว์ขนาดใหญ่พอที่จะกินพวกมันได้ พวกมันจึงเพิ่มจำนวนได้ค่อนข้างปลอดภัย หากไม่นับหมีจิ้งจอกแดง นกอินทรีและภัยคุกคามอย่างภาวะโลกร้อน สารเคมีกำจัดพืชที่ไหลลงน้ำ มนุษย์ถือเป็นภัยคุกคามสำหรับแมวน้ำไบคาล พวกมันจะถูกล่าเพื่อเอาหนังและขน แต่ก็มีการกำหนดโควต้าที่สามารถล่าได้ในแต่ละปี ซึ่งโดยปกติจะอยู่ระหว่าง 2,300 ถึง 2,800 ตัวต่อปี แน่นอนว่ามีการล่าแบบผิดกฎหมายด้วย และแม้ในตอนนี้พวกมันยังปลอดภัย แต่เพราะพวกมันอาศัยอยู่ในทะเลสาบที่ได้ชื่อว่าน้ำใสสะอาดที่สุดในโลก พวกมันจึงอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลง การตายจำนวนมากจึงอาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งเคยเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2530 ถึง 2531 มีแมวน้ำไบคาลประมาณ 5-6,000 ตัวตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ ปัจจุบันแมวน้ำไบคาลอยู่ในสถานะกังวลน้อยที่สุด เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องแมวน้ำไบคาลแมวน้ำชนิดเดียวในโลกที่อาศัยในน้ำจืด 100% สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย